เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอยเก้านั่นเองคุณผู้ชมมาวันนี้จัดไปนะกับเกมเป่าบุญจีนคุณผู้ชมไปกันแบบเทอร์โบนะ bet สิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชม มานะรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่ตายนะ ไม่ <laughs> รอดก็ร่วงนะและจังหวะนี้ครับอย่าบอกนะว่าไม่เข้านั่นเองนะ <laughs> มาโอ้โหขอบคุณมากสำหรับเก้านะผู้ชม มาเลขนำโชคว่ะนะหรือเปล่า <laughs> เลขเก้ามันเลขนำโชคหรือเปล่า โอ้ไม่ได้เนี่ยกูเชอร์ มาครบทุกช่องเลยนะโอ้ยเกมเป่าบุญจีนนะ โอ้ยเกมแตกยากโอ้โหเอ้ย นะโอ้โหเอาว่ะนะ big win ไปคุณผู้ชมนะ เท่าไหร่ละหนึ่งร้อยสองบาทคุณผู้ชมแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ได้กดเรากดผิดเรากดผิดขอโทษขอโทษขอโทษ <laughs> โอ้โหหมุนหมุนใหญ่เลยนะหมุนยับเลยนะโอ้โห มา โอ้โหให้ไปให้ตายเหอะนะปิดคลิปด้วยความเร็วแสงกันมั้งเนี่ยวันนี้นะคุณผู้ชม มา เอออะไรจังหวะนี้ครับว่ามายังไงเตรียมปิดเทอร์โบแล้วนานเป็นไงล่ะนะปิดเทอร์โบไปเรียบร้อยแล้วครับผมมาดูกันนะว่าจะได้สักเท่าไหร่เข้าฟรีนะหรือว่าเข้าฟรีเร็วเพราะเราเปิดเทอร์โบยังไงล่ะ <laughs> มาโอ้โหรอบแรกก็ไม่แตกแล้วอะไรนี้เนี่ยโอ้โหดาบก็ไม่ออกสักอัน โอ้โหพี่ดาบออกหน่อยแตกหน่อยก็ดีโอ้โหอย่าบอกนะว่าอัตราการชนะเป็นศูนย์นะฮะ ฮาเลยนะ ขำครากเลยนะผู้ชมอัตราการชนะเป็นศูนย์เนี่ยนะโอ้ดาบไม่ลงตรงนี้ และลงตรงนี้มาโอ้โหโคตรกาก โอ้โหแตกกากมาก แตกกากมากโอ้โหจ่ายแบบโคตรน้อยอ่ะคุณผู้ชมนะ อัตราการแตกน้อยจังน้อยจัดคุณผู้ชมมากันแบบเทอร์โบกันอีกสักรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมและจังหวะนี้ครับยังไงเออเข้าอีกแล้ว <laughs> เข้าที่กันสองรอบอ่ะคุณผู้ชมนะจังหวะนี้เกมบอกไม่ยอมอ่ะนะ ไม่ยอมมาว่ากูแตกกากนะยอมไม่ได้เข้าเข้าฟรีสักทีนะมานะโอ้โหน่าจะกากจริงว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ครับนะผ่าหลังผ่าหน้าเพื่ออะไรเนี่ยโอ้โหผ่าหลังมันไม่ได้อะไรนะแต่ผ่าหน้ายังโอเคอยู่ มาจังหวะนี้ โอ้โหอย่านะอย่าแตกกากนะนายขอดาบอีก ดาบโผล่มา ดาบโผล่มา โอ้โหดาบไม่มีเลย <laughs> คูณสองเข้าไปนะโอเค ไม่รู้จะพูดไงวะนะกำไรไม่ถึงสี่ร้อยเลยคุณผู้ชม <laughs> ร้อยแปดสิบ โอ้ยนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเตรียมปิดเทอร์โบอีกสักรอบโอ้ <laughs> ยังโอ้ไม่เข้าแล้ว มาคุณผู้ชม โอ้โหน้อยเกินนะนายจ่ายน้อยมากเลยอ่ะโอ้โหแล้วคนทำยังไงดีวะฮะ ในเมื่อ free game มันกากขนาดนี้อะฮะโอ้โห ไป เออนะ คือแตกนอกยังดูดีกว่า <laughs> free game มันดูแย่มากเลย free game มันแย่มากจริงคุณผู้ชมนะ แกเล่นแตกแบบโอ้โห แตกแบบน้อยมากนะเกินนะ free game มาคุณผู้ชม เออจัดไปจันเจ้าช่วงนี้จันเจ้ามาบ่อยเหมือนกันนะโอ้โหตาปั๊มขาดช่องแรกช่องเดียวคุณผู้ชม โอ้โหเก็บตัว เอ เข้าไปคุณผู้ชมนะ เออแล้วจังหวะนี้โอ้โหเสียดายมากเลยนะ เสียดายตรงกลางอ่ะตรงกลางไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โหแล้วจังหวะนี้เตรียมปิดเทอร์โบแล้วครับนะ <laughs> โอ้โหเสียดายเหลือเกินเมื่อกี้เมื่อกี้ อ๋อได้ตัว J เข้ามาอีกเอา เอาเข้าไปนะ โอ้โหแตกน้อยจะประหยัดไปไหนฮะงกเกิน เออเข้ามานะเก็บวายเข้าไป ยังไงล่ะฮึโอ้โหเงียบจัดนะตอนนี้เรียกว่าหมดแล้วเรียบร้อยนะโอ้เราแตกก็น้อยแล้วกินก็เยอะโอ้โห <laughs> เข้าอีกแล้วนะ มาเอาดีๆดีนาย เอาดีๆ ไปนะคุณผู้ชมมาโอ้โหโกซูเชอร์สวยงาม นะแต่จังหวะนี้ดาบไม่ออกเลย ดาบออกหน่อยเออนะ ผู้ชมโอ้โห ดาบออกอันเดียว ออกเยอะๆดาบอะ เมกาสักทีในฟรีนี่จะได้ไหมเนี่ย <laughs> ในฟรีนี่พี่แกไม่มีก้าให้เลยว่ะนะเฮ้ยโอ้ผมออกผิดช่องแล้วมันต้องไปออกช่องสาม <laughs> มันต้องไปออกช่องสามดิ โอ้โหผู้ชม โอ้โหเปรี้ยงเข้าไปนะสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท โอ้โหทำไงดีวะกลับมาเก้าร้อยอีกแล้ว โอ้โห เกาหัวแกกๆเลยนะอันนี้เขาเป็นฟรีรอบที่สามนะแทบจะไม่มีประโยชน์เลยวะนะพอดีกว่าคุณผู้ชมนะเขาเป็นว่าเขาคงจ่ายให้เราแค่แค่นี้ก็แค่นี้นะให้เราเก้าร้อยก็เก้าร้อยวะนะดีกว่าไม่ได้อะไรถูกไหม <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยเจอกันใหม่บาย